กดไลค์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ต่อด้วยตรวจสอบความเข้าใจนะคะ กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจนะเด็กๆนะ ดูดีๆนะคะ มันจะมีโจทย์อยู่2อย่าง เป็นโจทย์ปัญหาเฉยๆกับโจทย์ปัญหาตรวจสอบความเข้าใจที่มันจะมีอยู่2ข้อนะคะ ตรวจสอบ ความเข้าใจ ในหนังสือเรียนนั่นแหละนะคะ หน้าเดียวกันด้วย แต่มันจะมีข้างบนกับข้างล่างเนาะ อันนี้คุณครูเฉลยข้างล่างนะคะ เฉลยตรวจสอบความเข้าใจหน้า 62 นะ จงแสดงวิธีคิดและวิธีทำนะ ข้อที่ 1 ตลาดและโรงเรียนอยู่ห่างกัน 4 เศษ3ส่วน8กิโลเมตรนะคะ อยู่กันห่างกัน 4 กิโลเมตรกว่าๆ บ้านของนิวอยู่ระหว่างตลาดกับโรงเรียน และอยู่ห่างจากตลาด1เศษ7ส่วน10กิโลเมตร บ้านของนิวอยู่ระหว่างตลาดกับโรงเรียน และอยู่ห่างจากตลาด 1 กิโลกว่าๆ ในแต่ละวันนิวต้องเดินทางไปกลับจากบ้านไปโรงเรียนเป็นระยะทางกี่กิโลเมตร อ่ะ เรามาวาดภาพให้เข้าใจก่อน ตรงนี้ครูขอเป็น วิธีคิดแบบเส้นตรงแล้วกันนะคะ อ่ะ วิธีคิด จะวาดเป็นเส้นตรงนะคะ อ่ะ จุดจุดจุดตรงนี้ จุดจุดจุดตรงนี้ อ่ะ เราก็วาดบ้านนิวเป็น ตรงนี้สมมุติเป็นเส้นทางแล้วกัน เอาละบ้านนิวอยู่ระหว่างบ้านใครนะลูก บ้านนิวอยู่ระหว่าง ตลาด คุณครูก็เขียนคำว่าตลาดลูก ตลาดกับอะไรคะ ตลาดกับโรงเรียน โรงเรียน ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนลูก โรงเรียนของเราน่าอยู่ ตลาดกับโรงเรียนนะคะ ต่อไปบ้านนิวเนี่ยจะอยู่ระหว่างตลาดกับโรงเรียน บ้านนิวก็เป็นจุดอยู่แถวๆนี้แหละ นะคะ จุดตรงไหนก็ได้ แต่เขาบอกว่า อยู่ห่างจากตลาด 1 กิโลเมตรกว่าๆ แต่ตลาดกับโรงเรียนเนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่ลูก ตลาดกับโรงเรียนห่างกันนะคะ อ่ะปึ๊บ เขียนปีกาหน่อย ห่างกัน 4 กิโลกว่าๆนะคะ 4 เศษ3ส่วน8กิโลเมตรนะ อ่ะ ต่อไป และ บ้านนิวกับตลาดห่างกัน 1 กิโลเมตรกว่าๆนะคะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ตรงนี้ 1 กิโล 2 กิโล 3 กิโล 4 กิโล อ่ะ ก็กะประมาณว่าตรงเนี้ย 1 กิโลกว่าๆนะคะ อ่ะ ตรงนี้ บ้านนิว นี่เป็นบ้านนิวนะ บ้านนิวก็อยู่ห่างจากตลาด ห่างกัน 1 เศษ 7 ส่วน 10 กิโลเมตร คำถามถามว่าในแต่ละวันเนี่ย นิวต้องเดินทางไปกลับจากบ้านไปโรงเรียน เป็นระยะทางกี่กิโลเมตร บ้านไปโรงเรียนไปแล้วก็กลับด้วยนะ เป็นระยะทางเท่าไหร่ ก่อนที่จะรู้ว่าไปกลับเท่าไหร่ เราต้องรู้ว่าจากบ้านนิวไปโรงเรียนเนี่ยระยะทางเท่าไหร่ก่อนใช่ไหมคะ อยากรู้ว่าเป็นเท่าไหร่ทำยังไง เอาระยะทางทั้งหมด ลบด้วยอะไรเอ่ย ระยะทางตรงนี้นะ ก็จะเหลือส่วนเนี้ยจากบ้านนิวไปโรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วไปและกลับมาลูก ไปและกลับต้องมาทำยังไงอีกคะ บวกกัน2รอบก็ได้ หรือว่าจะเอาไปรอบเดียวแล้วค่อยเอาไปคูณ2ก็ได้นะ ข้อนี้ หาระยะทางจากบ้านนิว1รอบให้ได้ก่อน แล้วค่อยเอามาบวกกัน สมมุติระยะทางจากบ้านนิวเป็น3กิโล ไป3กิโลกลับ3กิโล เอามาบวกกันก็ได้นะคะ ก็ได้6กิโล สมมุตินะ หรือตรงเนี้ยเป็น3กิโล ไป3กิโลกลับ3กิโล หรือเอาไปกลับก็เอา3คูณ2ก็ได้6เหมือนกัน เห็นไหมคะ คิดได้หลายแบบ คุณครูจะเอามาลบกันก่อนเพื่อที่จะได้ให้เห็นระยะทางบ้านนิวไปโรงเรียนเนาะ แล้วคุณครูค่อยเอามาคูณ2ทีเดียวเลยไปกลับนะคะ เอาละวิธีทำ ตรงนี้เป็นวิธีคิดนะ ผ่านไปแล้ว ต่อไปวิธีทำ ตลาดและโรงเรียน อยู่ห่างกัน 4 เศษ 3 ส่วน 8 กิโลเมตร ได้แล้วนะ ต่อไป บ้านของนิวอยู่ระหว่างตลาดกับโรงเรียนและอยู่ห่างจากตลาด ย่อๆก็ได้บ้านของนิวอยู่ห่างจากตลาด 1 เศษ 7 ส่วน 10 กิโลเมตร เห็นไหมคะ ตัวเลขคุณครูก็ตรงกัน หน่วยคุณครูก็ตรงกันนะคะ ต่อไป ดังนั้นเนี่ยบ้านนิวไปโรงเรียนเนี่ยห่างกันเท่าไหร่ เราก็เอามาลบกันเนาะลูกเนาะ เอาระยะทางทั้งหมดนะคะ ลบจากตรงนี้ มันก็จะเหลือตรงนี้ใช่ไหม เหลือฝั่งนี้นะคะ เอาล่ะ บ้านของนิวอยู่ห่างจากโรงเรียน เอามาลบนะ4เศษ3ส่วน8ลบกับ1เศษ7ส่วน10ลบ เท่ากับแปลงค้าเป็นเกินค่ะ8 4 32บวกอีก3เป็น35 10 1 10บวกอีก7เป็น17ส่วน10หน่วยเป็นอะไรลูกกิโลเมตรนะคะ ลบกันยังไม่เสร็จก็มาต่อลบบรรทัดที่2นี่นะคะ มันลบกันไม่ได้ต้องทำส่วนที่เท่ากันครูทำส่วนให้เท่ากับ40เนาะ วิธีทำเนี่ยเราต้องลบในเศษกระดาษนะคะสมมุติว่าตรงนี้เป็นเศษกระดาษนะคะ35ส่วน8ลบ17ส่วน10 10คูณอะไรได้40คูณ4ใช่ไหม8คูณอะไรได้40คูณ5นะคะ35คูณ5ได้เท่าไหร่เนี่ย5 5 25 5 35 16 17 175 14คูณ17คูณ4 7 4 28 4 1 4 5 6 175ลบกับ68 175ลบ68 7ตรงนี้0ตรงนี้1ได้107นะได้107ส่วนอะไรอะส่วน40เนาะ เท่ากับ107ส่วน40กิโลเมตร ดังนั้นนะคะอันนี้แค่ระยะห่างนะระยะห่างจากบ้านนิวไปโรงเรียนเนี่ย107ส่วน40กิโลเมตรแล้วถ้า ทั้งไปและกลับ ระยะทางไปกลับเราก็เอามาคูณ2ทีเดียวเลยนะคะดังนั้น ในแต่ละวัน นิว เดินทาง ไปกลับ จากบ้าน ไปโรงเรียน เป็นระยะทาง เราก็เอา2คูณเข้าไปลูก2คูณระยะทางเข้าไปค่ะ เท่ากับ ครูเอา2ตัดตรงนี้นะคะ2 1 2 2คูณ20ได้40ได้107ส่วน20 107ส่วน20มันเป็นเศษเกินลูกทำเป็นจำนวนคละ20คูณอะไรได้100ค่ะคูณ5เนาะได้5เศษ7ส่วน20ค่ะ อ่ะไม่พอขยับมา มันเป็น107ส่วน20เป็นเศษเกินทำเป็นคละได้เป็น5เศษ7ส่วน20กิโลเมตรนะคะ ตอนตอบก็ตอบ5เศษ7ส่วน20ลูก คิดได้หลายแบบคิดได้หลายวิธีนะคะ ตรงนี้เป็นแนวการตอบนะ ใครจะหาระยะทางตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ค่อยเอามาบวกกัน2รอบก็ได้ ก็ไป ก็107ส่วน40 กลับก็107ส่วน40นะคะ ถ้าคิดถูกแล้ว แล้วตัดทอนทำให้เป็นอย่างต่ำทำเป็นจากเกินเป็นค่าเรียบร้อยแล้วคำตอบจะเหมือนกันค่ะ ตอบ5เศษ7ส่วน20เหมือนกันนะคะ ข้อที่1 ตรวจสอบความเข้าใจนะลูก ต่อด้วยกิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจนะคะ ข้อที่2นะ มี2ข้อนะ กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจมี2ข้อนะเด็กๆนะ แม่ค้ามีกระเทียมดอง 21เศษ3ส่วน5กิโลกรัม แบ่งใส่ถุงถุงละเศษ3ส่วน5กิโลกรัม และขายถุงละ50บาท แม่ค้าจะขายกระเทียมดอง ทั้งหมด กระเทียมดองหมดเนี่ย จะได้เงินกี่บาท เอาใหม่ มาดูวิธีคิด มีกระเทียมดองทั้งหมด สมมุติแท่งบาร์ตรงเนี้ยเป็นแท่งของกระเทียมดองเนาะ มีกระเทียมดองทั้งหมด 21เศษ3ส่วน5กิโลกรัมนะคะ แบ่งใส่ถุง ถุงละเศษ3ส่วน5แบ่งไปเรื่อยๆ จุดๆๆ ไม่รู้ว่ากี่ถุงนะคะ อ้าว สมมุติว่าได้ทั้งหมดกี่ถุงไม่รู้ แล้วแบ่งขายถุงละ50บาท แสดงว่าเอามาคูณเนาะ แบ่งใส่ถุงเอามาทำยังไงก่อนลูก หารก่อนนะคะ หารได้กี่ถุงแล้วก็ค่อยเอามาคูณกับ50 ข้อนี้มีหารกับคูณนะคะ วิธีทำ แม่ค้ามีกระเทียมดอง 21เศษ3ส่วน5กิโลกรัม ต่อไปแบ่งใส่ถุง ถุงละเศษ3ส่วน5กิโลกรัม จะได้กี่ถุงดีกว่าเนาะ จะแบ่งได้ จะแบ่งได้กี่ถุงเราก็เอา 21เศษ3ส่วน5นะคะ หารด้วยเศษ3ส่วน5ลูก ทำคะเป็นเกินค่ะ 21คูณ5 105 105บวกอีก3 108 108ส่วน5หารด้วย3ส่วน5เท่ากับข้างล่างนะลูกนะ หน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ การหารเศษส่วนตัวตั้งคงเดิม ตัวตั้งคือ 108 ส่วน 5 เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เอ้ย เดี๋ยวก่อน จะแบ่งได้ เดี๋ยวก่อนนะ แม่ค้ามีกระเทียมดอง 21 เศษ3ส่วน5กิโลกรัม แบ่งใส่ถุง ถุงละเศษ3ส่วน5กิโลกรัม จะแบ่งได้กี่ถุงจ้า ตรงนี้ต้องหน่วยเป็นถุงจ้ะ ขออภัยอัดดึกทุกวันนะคะ เอาละ เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน คูณไม่ได้ตัดทอนดีกว่า เลขมันเยอะ ขี้เกียจคูณ ตัดทอนเลย นี่แม่5ตัดทอนลูก 5 1 5 5 1 5 108 กับ 3 หารได้นะ เอา 3 หารลูก 3 1 3 3 3 9 10 3 6 18 ได้ 36 ถุงค่ะ ยังไม่พอ เขาถามอีกว่า ถ้าขายถุงละ 50 บาท แม่ค้าจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหม แม่ค้าจะได้เงินทั้งหมด เราก็เอา 36 ถุงเนี่ยคูณกับ 50 บาทนะคะ เท่ากับ อ้าว คูณให้ดู แบบนี้เขาเรียกว่าคูณเยื้อง ดึงศูนย์มา 5 6 30 ใส่ศูนย์ทดหน้า 3 5 35 16 17 18 1,800 ตอบ 1,800 บาท ถ้าคุณครูให้ตอบเลขไทยก็ตอบเลขไทยนะคะ ถ้าตอบอาราบิกก็ตอบอาราบิก ส่วนใหญ่เรื่องเศษส่วนจะตอบเป็นอาราบิกลูก โอเค หมดแล้ว ซูมวิธีคิดให้ดูเผื่อบางคนไม่เห็นวิธีคิดนะคะ ด้านล่างเป็นวิธีทำลูก หารก่อนเนาะ แบ่งใส่ถุงก็หารก่อนนะคะ แบ่งได้ 36 ถุง ขายถุงละ 50 บาท ก็เอามาคูณอีกที